สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า โอ้โห วันนี้ก็ขยันขันแข็งกันเหมือนเดิมเลย โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ เก่งๆขยันขยันกันทั้งนั้นเลย น่ารักมากๆเลย
พี่จำแจม
ฮะ
จำแจมที่บน
จำแจมขี้บ่น <laughs> หนูไม่ช่วยงานพี่จำแจมหรือเปล่า จำแจมก็เลยบ่นหรือเปล่า
บ่นเยอะมาก
บ่นหนูใช่ไหม
หนูไม่ได้คิดสั้น
อ้าวอันนี้เกิดการทะเลาะกันละ <laughs> ระหว่างทำงาน ปล่อยเล็กนะน้องคัดออก ก็ช่วยกันพวกหนูก็ขยันทั้งคู่นั่นแหละ ได้ข่าวว่าวันนี้ อยู่บ้านใช่ไหมคะ
ไม่
ทำอะไรอยู่บ้านนะอ่านหรือยังภาษาอังกฤษพี่ให้อ่านนะ ได้กี่คำมารายงานมาเร็วๆ
ขอตัว กับ
ช่วยกันขยันขันแข็ง ขยันทำงานเดี๋ยวเปิดเทอมพี่เปียก็จะให้ตังค์หนู เอาไหม ช่วยพี่จำแจมทำงาน
หนูอยากไปโรงเรียนแล้วเนี่ยไม่อยากอยู่กับพี่จำแจม
เหรอ
ไปไปไปไม่ได้ไปนอนกับแม่แหม่ม
พี่จำแจมให้หนูไปนอนกับแม่แหม่มแล้วไปไหม เอาตัวอื่นมาขัดทีนี้นะ ทำไมหนูไม่ไปนอนกับแม่แหม่มล่ะแม่แหม่มกับองุ่นคิดถึงหนูแย่เลย เมื่อวานองุ่นมันคิดถึงหนูไหมเอาคว่ำลงเอาคว่ำลง มันก็จะออกมา องุ่นคิดถึงหนูไหม ก่อแข้งก่อขาไหม
ไม่เชื่อพี่ลองไปทำดูสิ
ไม่เอา
โดนหุ่นกัดแน่
องุ่นชอบก่อแข้งก่อขา
อย่างไอตัวเล็กนั่นที่ชื่อว่าทุเรียนระวังกัด
เหรอ นี่นะคะก็
กางเกงแน่
กัดเกงเนี่ย
กางเกงพี่ ใช่ถ้าพี่ติ๋วไปกางเกงขาดมาเลย
น้องความมันออกก่อนละเนาะ
มันจะพังง่าย
<laughs> เด็กๆก็ขยันช่วยกันทำงาน เอาพัดหรือยังน้ำคู่นี่ นี่ แนวขี้มา <laughs> ลืมแล้ว แบ่งกันแบ่งกัน ช่วยกันทำงานหนูขัดให้มันเสร็จเด้อ เหลืออีกใบหนึ่งของหนูนะ พี่จำแจมคัดด้านนู้น หนูเก่งเหมือนกันนะเนี่ย หนูทำเป็นนะวันใหม่
ทำไมถุงมือหนูทำทำไมถุงมือแอะ
ไม่รู้แล้วเนาะ หนูก็ลองถามถุงมือดู นี่นะคะเด็กๆก็ขยันช่วยกันทำงาน
นี่ถุงมือเล็กมา
น่ารักมากเลยนะคะ ก็ช่วยๆกัน เพราะว่าเด็กๆไม่ได้ไปตลาดนะเพราะว่าเราก็กลัวโควิดเนาะ ก็ตอนแรกก็จะให้ไป ลงไปถ้าหิวก็ให้ไปซื้ออะไรกินนะคะแต่ว่า พอดีครูติ๋วเอาสกูตเตอร์ไป ก็เลยเอา ให้กินบะหมี่แล้วกันอยู่บ้าน <laughs> รอนะคะตอนนี้ก็ทำกับข้าวกันแล้วนะคะเรากินข้าวเย็นอันนี้เราก็ขายไก่ดีมากๆเลยแล้วก็ได้กลับเร็วนะคะ
โอ๊ยปวดขา
ก็ขอบคุณทุกคนที่การรับชมเด้อเป็นกำลังใจให้ แรงงานพม่า2คนนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ